นิทานอีสป เรื่อง กระต่ายกับไก่ป่า ณ ป่าแห่งหนึ่ง กระต่ายกับไก่ป่า อาศัยอยู่ใกล้กัน วันหนึ่ง กระต่ายออกไปหากินตามปกติ แต่โชคร้ายโดนเหยี่ยวตามล่า มันหนีแบบไม่คิดชีวิต และรอดพ้นกรงเล็บเหยี่ยวไปได้แบบหวุดหวิด มันจึงหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเหนื่อยล้า ตามลำตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ไก่ป่าผ่านมาเห็นเข้า จึงพูดจาเยาะเย้ย ยอดนักวิ่งเท้าไวเอ๋ย เจ้าวิ่งได้เร็วกว่าใครๆ แต่ทำไมเอาชีวิตไม่รอดแบบนี้เล่า กระต่ายตอบไปว่า ถ้าวันหนึ่ง เจ้าถูกเหยี่ยวไล่ล่าดูบ้าง เจ้าก็จะรู้ ไก่ป่าได้ยินดังนั้นก็หุบปากทันที เพราะรู้ตัวว่าถึงตนจะมีปีกแข็งแรงขนาดไหน ก็ไม่สามารถหนีพ้นจากกรงเล็บเหยี่ยวได้เช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะเยาะเย้ยผู้อื่น ควรนึกถึงใจเขาใจเราเสียก่อน